สวัสดีครับผมพบกับผมแล้วก็ช่อง VchaiBlog นะครับตอนนี้เราอยู่ที่กาดไม้เชียงรายอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายติดกับริมแม่น้ำกกเลยแม่น้ำกกสะพานข้ามขัวแม่กกมานิดหน่อยตรงนี้จะเป็นขายต้นไม้ขายพวก พืชผักขายดินปลูกขายอะไรเงี้ยเยอะมากเลยนะฮะเป็นที่รวบรวมเขาเรียกว่าต้นไม้คนที่อยากจะจัดสวนอยากจะซื้อต้นไม้ซื้อดินปลูกซื้ออะไรเงี้ยเขาก็จะแวะมาซื้อที่กาดไม้เจียงฮายนะครับผมตรงนี้แหละทางไปแม่สายจะเป็นเส้นติดพหลโยธินเป็นเส้นถนนหลักเลยนะครับผมก็จะเป็นอีกร้านหนึ่งที่ชอบมาเดินเที่ยวแล้วก็มาดูต้นไม้นะราคาไม่แพงก็ถ้าเล็กก็จะถูกหน่อยถ้าใหญ่ก็จะแพงหน่อยนะวันนี้ก็จะซื้อต้น ปาล์มกล้วยที่มันแบนๆอย่างนี้บานๆอย่างเงี้ยนะเอาไว้บังลมเอาไว้บังแบบที่บ้านเอาไว้ประดับนะครับผมเดี๋ยวเราเดินไปดูกาดไม้เจียงฮายกันนะฮะอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายนะครับผมข้ามขวาแม่กกมานิดหน่อยเองนะฮะมีร้านกาแฟแล้วก็เบเกอรี่ตรงนี้ให้ ได้นั่งชิลๆด้วย กาดไม้เจียงฮายนะครับตรงนี้ก็จะมีขายของเต็มไปหมดเลยมี พวกไม้ประดับต่างๆนะฮะ แล้วก็ สุรินทร์พันไม้เห็นไหมเป็นปลูกไม้สนอย่างเงี้ยต้นต่างๆมีโอ่งมีอะไรด้วยนะครับเดินเข้ามาข้างในก็จะเป็นสองข้างทางเนี่ยก็จะมี เอ้ยใบอันนี้ไม่ได้เห็นนานแล้วนะบัวบก บัวบกโขดนะครับตรงนั้นนะ แล้วก็ดินปลูกนะครับดินถุงละยี่สิบบาท อันนี้ไม่ได้เห็นนานแล้วเนี่ย เขาเรียกว่าบัวบัวโขด อันนี้หัวเท่าไหร่ครับเนี่ย
นี่ร้อยค่ะ
อืมเอาไปใส่ดินลงดินนะเนาะ
ค่ะ
หัวละหนึ่งร้อยบัวเขาเรียกบัวบกโขดกำลังหายากเลยเนาะ ฮิตเลย แล้วก็ว่านกวนอิม ใบ หูเสือนะครับ ในฝั่งนี้มีบัวมีเอ้ยต้นนี้สวยจังเลย เนี่ยมันจะเป็นอย่างเงี้ยไม่รู้ต้นอะไร แล้วก็เดินมาฝั่งนี้นะครับก็จะเป็นเนี่ยมีมะเขือมี เยอะมีร้านเจษฎาดอกไม้มีดอกอัญชันนี่ผมก็ซื้อตรงนี้ไปดอกอัญชัน ต้นหนึ่งนะครับ อันนี้เดินเข้าไปก็เลือกเอาที่เราชอบ เดี๋ยวเราจะมาซื้อร้านนี้ ใต้ต้นฉำฉาหรือว่าต้นจามจุรี ไอ้ พุทธน้ำบุตรนะฮะสีเหลืองๆตรงนั้นในร้านนี้ สวนปฏิตานานาพันธ์นะครับตรงนี้ ลักเล่สามสิบบาทเนาะปลูกหน้าหนาวพอดี อันนี้ต้นอย่างครับลายๆนี่ละอองดาว ต้นเท่าไหร่ครับเนี่ย กินได้ก่อน
ไม่ได้
เอาไว้โชว์เนาะ
เอ้ย
อ๋อ อันนี้มันจะมันจะเกิดกับเฮเดลี่เนี่ย
เจ้า
ซาวบาทเนาะ
สามสิบบาท
ซาวบาทได้ก่อนครับ
เก้าบาทมาได้อะเจ้า สามสิบ
อันนี้อ่า
ปากกากอง
ปากกากอง เฟื่องฟ้าดอกแก้วซาวห้า พวงคามอันนี้ก็งามนะเนี่ย
เจ้าฟ้าประดิษฐ์
อันนี้ฟ้าประดิษฐ์เนาะ
เจ้า ชอบแดดชอบน้ำ
เราต้องปลูกในแดดในน้ำเนาะ
ค่ะ ชอบแดดชอบน้ำ เมลี่ค่ะได้ค่ะอันนี้ที่เอ่อ
โรสแมรี่
เป็นเครื่องเทศฝรั่ง <laughs> ได้ค่ะ
กินได้ใช่ไหมฮะ โรสแมรี่ เออหอมดีเอาไปโรยอะไรใช่ไหม
ใช่ค่ะที่เขาไปตากแห้ง
แล้วทำชาใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะก็ได้
เอาต้นโรสแมรี่ครับผมซาวเนาะ
ค่ะแปดสิบบาท
ต้น โห อันนี้เป็นต้นอ่า ไม้ประดับหมดเลยเนาะ
ค่ะ
อืมอันนี้จะแพงกว่าหน่อยเป็นกระถางใช่ไหม
ค่ะราคาตามป้ายเลยค่ะ
เงินเต็มบ้านร้อยซาว หยกนกยุงเขียวร้อยห้าสิบ เตยหอมเตยหอมต่างกับเตยธรรมดาไหมครับ
ก็อันนี้จะหอมอะค่ะ
จะหอมกว่าเนาะ
หอมกว่าดกกว่าค่ะ
เตยหอยเจ็ดบาทนะฮะ
ค่ะต้นละสิบ
เอาสองเอาสามต้นสามต้นซาวก่อน
ได้เลยค่ะ
ป้าเก่งมากเลยนะเนี่ย
ได้กันจับเลย
เขาห้องต้นอย่างกับป้า
กล้วยพัด
กล้วยพัดเนาะต้นแต่ไหนครับ
อันนี้กะ
น่า
มันใหญ่มันนั่งขายให้กันก็ได้
สองร้อย
อันใหญ่ก็ร้อยห้าสิบ ต้นน้อยก็ต้นร้อย
เปียนางฟ้าสองร้อยห้าสิบ
เอาดินด้วยนะป้า
พุทธสุประโชคสามสิบห้า
อันใหญ่ๆกับสองป๊อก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 
เออมันนี่เนี่ย ดินกี่ถุง
อุตส่าห์มาจากแม่สายเป็นนะป้านี่จะเนี่ย
ดินกี่ถุง พี่น้องในสวน
ดินขายจะได้
เก้าบาท ดินแหนมซิแม่ปุ้นไหนเจ้าเกีย ดินแหนมซิ
สาวบาท ถุงละ
สิบเอ็ดถุงละสามบาท
เอา
สิบเอ็ดถุงเนอะ
ห้าถุงร้อยเนาะ
ห้าถุงร้อย
เอาสองร้อย
สิบเอ็ดถุง ทำไว้
ของวันนี้นะของคน
อันนี้ต้นเท่าไหร่ร้อยเนาะเอ้ยสองร้อยเนาะ
ร้อยห้าสิบ
ร้อยห้าสิบ
ร้อยห้าสิบอันนี้น้อย
สามร้อยสี่ร้อยห้าร้อย หกเจ็ด นั่นหันก็
เจ็ดร้อย
เจ็ดร้อยละหันก็
เนี่ยนี่ล่ะ สิบเอ็ดยัง เออ
สิบเอ็ดสิบเอ็ดถุงร้อยก่อนครับ <laughs> สองร้อย
สองร้อย
สิบเอ็ดถุงสองร้อยเนาะ
จ้า
อันนี้หนึ่งร้อยใช่ไหมเด็ก
ดินปลูกนะแม่เนาะ
จ้า
อ
ปลูกืใบก้ามปูปลูกไม้ดี
ม เดี๋ยวเราจะมาเที่ยวสวนสวนไม้ในวรรณคดีนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นดอกไม้ที่ ชื่อเพราะๆหน่อย สวัสดีครับ ขายดีไหมช่วงนี้ <laughs> จะเป็นดอกไม้ต่างๆ อันนี้จะเป็นพุทธแคลายห้าร้อยห้าสิบเป็นไม้พุ่ม หงผู้สี่ร้อยห้าสิบ แก้วหิมาลัยร้อยห้าสิบนะครับ มันจะมีราคาบอกอยู่กุหลาบอย่างเงี้ย เหลืองชัชวาลสามร้อยห้าสิบ รักแรกพบ อุ้ยนี่ <laughs> ชื่อเพราะมาก รักแรกพบร้อยห้าสิบ แก้วเมืองร้อยห้าสิบ บุหงาสาลี นี่นะ บุหงาสาลีร้อยห้าสิบ ชมหน้า ชมนาร้อยห้าสิบ สายน้ำผึ้งสี่ร้อยนี่ต้นสายน้ำผึ้งนะครับ มันจะหอมๆหน่อย แล้วก็เดินเข้าไปก็จะเป็นไม้ดอกในวรรณคดีทั้งหมดเลย แก้วมุกดา กาละเวก โอ้นี่ไม้ต้นใหญ่ละ เข้ามาข้างในนะฮะ ครับผมตอนนี้เราก็กลับมาถึงบ้านแล้วหลังจากที่เราไปซื้อต้นไม้มานะครับผมวันนี้ <laughs> เอาบีบีมองกล้องไหนบีบีมองกล้องไหนลูกโอ้บีบีนะครับผมอันนี้บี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 หมาอ้วนโอ้ไปวิ่งป่ะไปวิ่งป่ะไปวิ่งป่ะบีบีนะครับแล้วก็ โซนี่นี่โซนี่นะครับโซนี่ โซนี่นั่งข้างๆเรานะฮะอันนี้ก็บีบี <laughs> เดี๋ยวจะเอา ต้นอ่าอันนี้ไปปลูกแล้วก็ซื้อดินซื้อดินแล้วก็ <laughs> รักลูกรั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 กโอ้ไม่ต้องมาใกล้พ่อขนาดนี้ เออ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 รักรักรักสองตัวเลยรักสองตัวเลย รักสองตัวเลยรักเลย รักลูกรักรัก รัก <laughs> เดี๋ยวจะพาบีบีกับโซนี่ไปวิ่งที่กระท่อมนะครับผมตูบน้อยที่กระท่อม อ่ะไปลูกปะเตรียมตัวเตรียมตัว อ้าวเตรียมตัว มาฝั่งนี้ลูกมาฝั่งนี้ บีบีมาฝั่งนี้ลูกไป บีมานี่เร็ว จะช่วยยก หนูช่วยยกไม่ไหว โอ้โห โอ้อยากขึ้นเหรอ อยากขึ้นบนนี้อ่ะ ต้นไม้ที่เราซื้อมาจากกาดไม้ที่อำเภอเมืองเชียงรายนะครับ ก็จะเป็นต้น อันนี้จะเป็น ใบเตยหอม อันนี้หอม อันนี้ต้น อะไรนะ <laughs> ฝรั่งหน่อย จะมีกลิ่นฉุนๆหน่อยนะฮะเนี่ย หอมมากเลย แล้วก็อันนี้ปาล์มกล้วยนะฮะ ต้นละร้อยห้าสิบ ซื้อมาทั้งหมดสี่ต้น มันจะเป็นใบอย่างนี้สวยเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวอันนี้ก็จะเอาลงดินหน่อย ไอตัวใบเตยมันจะให้กลิ่นหอม เอาไว้เวลาต้มอัญชันก็จะใส่ได้ใส่ใบเตยลงไปด้วย มันก็จะเป็น เป็นพืชที่คนปลูกถ้ามีที่นะฮะ มันก็จะใช้ประโยชน์ได้เยอะอยู่ บางคนเขาไปทำดอกไม้ทำอะไรนะฮะ อันนี้หอม อันนี้ชอบมากเลย <laughs> ก็จะลงดิน นะ ไม่รู้ว่าปักยอดเด็ดปักมันจะเกิดไหม เดี๋ยวต้องลองดูการขยายพันธุ์แบบแบบนี้นะฮะ เดี๋ยวเดินไปดูบีบีกัน บีบีเนี่ยเขาจะ เขาจะชอบอยู่บนรถมากบีบีอ่ะ เขาจะติดรถนะ <laughs> คือต้องวิ่งไปวิ่งมาเนี่ย ถ้ามีรถเนี่ยจะวิ่งมาหารถเลย แล้วก็นั่ง นี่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  บีบีนะครับ นี่ไง <laughs> นี่นะฮะ บีบี บีบีชอบมากนี่นั่งลิ้นห้อยอยู่ เพราะว่าพามาวิ่งนะครับผม บีบี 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 นะครับ หลังจากที่เราขุดหลุมเรียบร้อยนะฮะ อ่าสักหน่อยหนึ่งแล้วเราก็จะใส่ดินดำลงไปรองก้นถุงเพื่อให้ดินดำเนี่ยเป็นดินเรามันจะได้อุดมสมบูรณ์เวลาปลูกมันจะได้ โตเร็วขึ้นนะฮะแล้วก็แกะดินดำ รองพื้นนะครับ รองพื้น แบบนี้ จากนั้นก็เอาต้นปาล์มกล้วย อันนี้ปาล์มกล้วยนะฮะที่เราเห็นนี่ อ่าซื้อมาจากกาดต้นไม้เจียงไฮ้นะครับเจียงไฮ้ แกะออกมาจากเดี๋ยวดึงหญ้าก่อนมันจะมีหญ้าอยู่ที่มันติดมาด้วยเราดึงหญ้าออกนะครับจากนั้นก็ อ่ะแบบนี้ นี่เลยนะฮะโอ้แน่นมาก เพราะว่ารากมัน ค่อนข้างทะลุทะลวงแล้ว อ่ะนี่ได้ละ แล้วก็วางลงไป เดี๋ยวขุดหลุมหน่อยนึงนะครับขุดให้มันเป็นหลุมๆหน่อย อ่ะวางลงไป แบบนี้แล้วก็ โปกดำนะครับจากนั้นก็เอาดินใส่ลงไปเอาดินใส่ลงไปนะฮะแบบนี้ ต้องเอาจอบมาแล้วล่ะเพราะว่า <laughs> ต้องเอาจอบมานะครับ เก็บถุงให้เรียบร้อยก่อน ครับผมคลิปนี้ก็พาทุกท่านไปดูกาดต้นไม้ตลาดต้นไม้ที่อำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายนะครับแล้วก็ ซื้อต้นปาล์มกล้วยมาปลูกกันที่ริมรั้วนะฮะ อ่าบางส่วนก็ต้นไม้หลายๆต้นที่เราปลูกบางส่วนก็เกิดบางส่วนก็ตายนะฮะมีต้นถั่วพูเกิดแล้วแต่ยังไม่ได้มีเขาเรียกว่ายังไม่ได้มีลูกให้เรากินยังไม่ออกผลนะครับส่วนดอกไม้ที่ปลูกนี่ <laughs> ไม่ขึ้นเลย ดอกดาวเรืองแล้วก็ดอกบานชื่นนี่ไม่ขึ้นเลยสักต้นหนึ่งนะครับ ดินอาจจะไม่ดีนะฮะแล้วก็ไหนบีบีมองกล้องหน่อยบีบีไม่มองกล้องนี้บีบีนะครับผมบีบี <laughs> บีบีก็มานั่งเฝ้าเรานี่แหละนะครับโอเคนะฮะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าอย่าลืมกดติดตาม Subscribe VchaiBlog แล้วก็บีบีบล็อกบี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  <laughs> ลาทุกท่านแล้วสวัสดีครับ